สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม ปาร์ตี้แมตช์ กันนะครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะครับ ตัวเราคือตัวสีแดงนี่นะครับ เราต้องดูครับว่ารูปอะไรขึ้นเลมอนอยู่ตรงไหนเอ่ย โอ้โห ไม่ทันครับ เริ่มกันใหม่ครับ เราต้องไปอยู่กลางๆก่อนนะครับ รูปอะไรจะขึ้นเอ่ย โอ้เห็นแล้วครับนะครับเออทันครับ ดันดันลงไปแล้วครับนี่ครับ โอ้ยตายซะเอง ไปกันต่อเลย โอ้ เริ่มเยอะขึ้นแล้วครับ อ่ารอดครับ อะไรเอ่ย ทันไหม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 โอ้ยเกือบไม่ทันครับ อะไรเอ่ย สตรอเบอรี่ เห็นแบบครับโอ้ยทันครับ กีวีอยู่ไหนเอ่ย เรียบร้อยครับ อะไรขึ้นเลยโอ้โห โอ้โหไม่ทันครับ ต่อเลยครับ อ่า เราอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าเราตัว แดงนะครับอ้าวโอ้อยู่ข้างๆเราเองครับ เรายังทันอยู่ครับ ไปครับ อืม อะไรสตรอเบอรี่ ยังอยู่ไหนทันไหมทันไหมโอ้ยังทันอยู่ครับ เบียดเพื่อนหล่นไปเลยครับ โอ้ยมาที่เดิมครับมาที่เดิมครับ ลูกอะไรครับเนี่ย นี่ ไม่ทันไม่ทันไม่ทันครับ เออเกือบไปครับ ทันยังนะอู้ล่วงทั้งคู่ เติมกันต่อเลยครับ ตรงกลางครับ สีเหลือง อันไหนเอ่ยนี่ นี่ล่วงไปด้วยกัน ต่อครับ โอ้ทันไหมทันไหม อืมทันครับชนเพื่อนกระเด็นเลย รูปอะไรเอ่ โอ้ทันไหมทันไหม อ๋ออยู่ข้างๆครับ อ่าต่อไปรูปอะไรเอ่ย โอ้เดินเลยเดินเลยทันไหมทันไหมโอ้โหยังทันอยู่ครับ ชนเพื่อนกระเด็นไปอีกแล้วครับ ลูกแมงมุมอยู่ไหนเอ่ย โอ้โหไม่ทันครับ ต่อครับ โอ้โหภาพมันเยอะมันมองไม่เบียดครับ มีเพื่อนเบียดนะครับอ้าว เห็นปุ๊บพอดีครับ รูปอะไรเอ่ยรูปอะไรเอ่ยโอ้ทันไหมทันไหมอ๋อทันครับ แกล้งเพื่อนดีไหมเอ่ย ไม่แกล้งนะครับ รูปอะไรครับโอ้รูปผีรูปผี ทันครับโอ้ยหันหันหน่อยเดียวเพื่อนล่วงเลยครับ อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยโอ้ยแพ้แล้ว ต่อครับ เรายืนที่ตรงกลางตรงกลาง อะไรรูปผีอยู่ไหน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 เพื่อนวิ่งมาทางนี้วิ่งตามเพื่อนครับ อืมต้องอาศัยเพื่อนช่วย เราแกล้งเพื่อนมากไม่ได้ครับ อ้าวโอ้โหรูปอะไรครับเนี่ยพระจันทร์นะครับ นี่ ผ่านแล้วครับ รูปอะไรต่อเอ่ย ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ท็อฟฟี่อยู่ไหนท็อฟฟี่อยู่ไหนท็อฟฟี่อยู่ไหน ตายครับ ต่อกันเลย ยืนตรงกลางก่อนครับ เราจะได้ หาง่ายๆครับ รูปท็อฟฟี่ท็อฟฟี่ทางนี้แน่เลยเพื่อนมาทางนี้อ้าวโอ้โหรอดตายเพราะเพื่อนครับ ตรงกลางครับ โอ้ข้างเข้าข้างเข้าอ่า รออีกแล้วครับ อ่าเพื่อนลนครับเพื่อนลนครับอุ้ย ไม่ได้แกล้งนะครับ ลูกไปลูกศพครับโอ้ยโอ้เพื่อนมันรู้ได้ไงอ่ะ เอ้าชนเพื่อนหล่นแล้ว ต่อกันใหม่เลยครับ โอ้ โอ้ยจะลากเราไปไหนล่ะ รูปอะไรเอ่ยรูปโกดครับรูปโกดครับเห็นแวบนี่ รอดครับ เอาละเพื่อนเขาจะดันนะครับ รูปยิ้มรูปยิ้ม รูปยิ้มอยู่ไหนรูปยิ้มอยู่ไหนอยู่ ตายอีกแล้วครับ ต่อครับ ไปยืนตรงกลางครับ รูปอะไรเอ่ย รูปยิ้มรูปยิ้มโอ้ตามเพื่อนตามเพื่อนตามเพื่อนทันไหมทันไหมทันไหมโอ้ยมินเลยครับโอ้ยเพื่อนเข้าด้วย โอ้ยเพื่อนจะไม่ให้เข้าครับ ไม่มีใครจะไม่มีใครครบแล้วครับโอ้ย โอ้ยรอดหมดครับรอดหมดครับโอ้ยเพื่อนลนเพื่อนลน รูปอะไรครับรูปอะไรครับ รูปแบบนี้ครับรูปแบบนี้เอ้ยบังสิเพื่อนฝางอือหือดูนั่นเพื่อนขวางครับ เอาครับ อ่าเราอยู่ตรงกลางครับโอ้โหเพื่อนชอบเบียดครับ ลูกไหนเอ่ย ลูกเพื่อนมาไหนเพื่อนมาไหนตามเพื่อนตามเพื่อนโอ้ยออดเพราะเพื่อนนี่เองครับ อ่าอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อนชอบโกงครับนี่เพื่อนดึงดึงไหนไหนนี่นี่ครับนี่ครับโอ้ย รอดแล้วครับ อือขอโทษนะครับ น่าโกรธน่าโกรธ นี่เองใกล้ๆครับรอดอีกแล้ว ไม่ได้จะแกล้งนะครับแต่มันไปโดนเอง ยิ้มยิ้มยิ้มไปนะครับยิ้มยิ้มทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โหทันครับฉิวเฉียด โอ้หน้าเครื่องโอ้หน้าปีศาจ ทันครับโอ้โห แต่นี้มันจะรอดบ่อยหน่อยนะครับหน้าหน้าเก่าครับเหมือนเดิมครับ นี่โอ้คนละหน้ากันนี่นะครับแต่สีเดียวกันครับ โอ้เหลือสองคนแล้วครับ อุ้ยเพื่อนโกงครับ น่าเศร้าครับนี่ตายทั้งคู่ครับยังไงแล้ว ต่อกันเลยครับ อ่าตรงกลางครับเพื่อนอย่าฝางสิเออ ดูอะไรลูกกดโอ้เพื่อนมีมาทางนี้เพื่อนมาทางนี้ โอ้ทันครับทันครับ โอ้โหแกล้งเพื่อนดีไหมแกล้งเพื่อนดีไหมโอ้เพื่อนทันเพื่อนทัน จันทันไปไหนเรา ลูกเศร้าครับลูกเศร้าครับ ทันไหมโอ้โหไม่ทันโอ้น้ำตาข้างเดียวครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ